หากคุณสามารถขึ้น Time Machine และย้อนเวลากลับไปในปี 1969 ได้ คุณจะได้เห็นบางอย่างที่น่าตื่นตาตื่นใจ สิ่งที่คุณกำลังมองหาไม่ใช่ทะเลทรายที่ไหนสักแห่งหรอกนะ แต่เป็นหนึ่งในน้ำตกที่ทรงพลังที่สุดที่แห้งสนิท ในฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงปี 1969 น้ำตกไนแองการาฝั่งอเมริกายังคงไม่มีน้ำ มันเป็นแบบนั้นนาน 6 เดือน นักวิจัยต้องการศึกษาหินหน้าน้ำตก พวกเขากลัวว่ามันจะไม่เสถียรเกินไปเนื่องจากการกัดเซาะ การกัดเซาะเป็นกระบวนการที่พลังธรรมชาติ เช่นน้ำและลม กัดเซาะดิน ตัวอย่างเช่น หากคุณเห็นธารน้ำแข็งกลายเป็นโคลน แสดงว่าการกัดเซาะกำลังเกิดขึ้น น้ำตก 3 แห่งที่ข้ามพรมแดนระหว่างประเทศแคนาดาและสหรัฐอเมริกา รวมกันเป็นน้ำตกไนแองการาที่งดงาม น้ำตกทั้ง 3 แห่งได้แก่ น้ำตกฮอร์สชู น้ำตกอเมริกัน และน้ำตกไบรดัลเวล เรียงตามลำดับจากใหญ่ไปหาเล็ก น้ำตกอเมริกันอยู่ในฝั่งอเมริกาทั้งหมด ในขณะที่น้ำตกฮอร์สชูอยู่ฝั่งแคนาดาเป็นหลัก ซึ่งถูกแบ่งแยกโดยเกาะโกด น้ำตกไบรดัลเวล น้ำตกที่เล็กที่สุดในบรรดาน้ำตกทั้งหมด อยู่ฝั่งอเมริกา แต่ถูกแบ่งแยกออกจากน้ำตกอื่นๆ โดยเกาะลูน่า อเมริกาและแคนาดามีพรมแดนธรรมชาติที่เย็นสบายดีนะ ว่าไหม หลายคนไม่เชื่อว่าเราสามารถฝืนธรรมชาติได้จริงๆ และหยุดน้ำปริมาณมหาศาลไม่ให้ไหลได้ แต่เราทำมันได้ ต้องใช้เขื่อนสูงถึง 182 เมตร ข้ามแม่น้ำไนแองการาขนาดมหึมาเพื่อปิดน้ำตกที่น่าอัศจรรย์เหล่านี้ นั่นหมายความว่าพวกเขาต้องหันเหน้ำ 272,000 ลิตรทุกวินาที เพื่อให้น้ำที่เหลือไหลผ่านน้ำตก Horseshoe ที่ใหญ่ที่สุด ใช่แล้ว น้ำตกที่อยู่ทางฝั่งแคนาดาของชายแดนทั้งหมด หินกว่า 27,000 ตันถูกใช้เพื่อสร้างเขื่อน และมีรถบรรทุกมากกว่าพันคัน ขนหินก้อนนั้นกลับไปในฤดูร้อนปี 69 เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน น้ำตกอเมริกันหยุดลงหลังจากไหลอย่างต่อเนื่องมานานกว่า 12,000 ปี ดังนั้นน้ำตกโฮสชูจึงแบกรับกระแสน้ำเพิ่มเติมและดูดซับไว้ เพื่อให้สามารถทำการวิจัยได้ แต่ชาวบ้านก็ยังรู้สึกกังวล พวกเขารู้ว่าการควบคุมกระแสน้ำขนาดนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย พวกเขาเกรงว่าน้ำอาจเปลี่ยนเส้นทางและทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ พวกเขากังวลว่านักท่องเที่ยวจะไม่มาอีกต่อไป หากทีมงานไม่สามารถทำให้น้ำตกไหลได้เหมือนเดิม แต่นักท่องเที่ยวยังคงมาแม้ในฤดูร้อนนั้น และพวกเขาก็ได้รับโอกาสพิเศษ ที่จะได้เห็นสิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนหรือหลัง ในช่วงเวลานั้น มีการสร้างทางเดินชั่วคราวห่างจากขอบน้ำตกที่แห้งแล้วเพียง 6 เมตรเท่านั้น มันช่วยให้คนงานทำความสะอาดด้านล่างของสิ่งที่เคยเป็นแม่น้ำได้ ดังนั้นนักท่องเที่ยวจึงสามารถไปที่นั่น และสำรวจภูมิทัศน์ป่าของน้ำตกที่มักจะอยู่ใต้น้ำ ซึ่งนักท่องเที่ยวไม่สามารถเข้าถึงได้เลย ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจก้นน้ำตกที่แห้งแล้ง นักวิจัยก็สะดุดกับเหรียญมากมายหลายล้านเหรียญที่ผู้คนโยนลงไปในน้ำในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา บางทีอาจจะมาเพื่อขอพรหรือเพื่อจุดประสงค์อื่น ว้าว กระปุกออมสินน้ำตกไนแองการา พวกเขานำเหรียญส่วนใหญ่ออก ฉันอยากรู้จังเลยว่าใครได้เหรียญพวกนั้นไปกันนะ แต่ในช่วง 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆ ลองนึกภาพถึงทุกสิ่งที่พวกเขาสามารถพบได้ในตอนนี้สิ แน่นอนว่าต้องมีเหรียญมากขึ้น แต่ยังมีกล้องที่ทำหาย โดรนที่หลงทาง โทรศัพท์มือถือ และสิ่งอื่นๆที่นักท่องเที่ยวผู้ซุ่มซ่ามอาจจะทำตกลงไปในน้ำตกโดยไม่ได้ตั้งใจ แนวคิดในการกำจัดน้ำทั้งหมดและเปลี่ยนน้ำตกไนแองการาให้กลายเป็นทะเลทรายได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นไปได้ แต่อาจจะต้องทำใหม่ ในปี 2020 สื่อรายงานว่าจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนหรือซ่อมแซมสะพานคนเดิน2แห่งในน้ำตกไนแองการาไม่น่าแปลกใจ เนื่องจากมันมีอายุเกือบ 120 ปีแล้ว สะพานเหล่านี้ตั้งอยู่เหนือแก่ง ผู้เชี่ยวชาญก็หารือกันว่าควรหันเหอีกครั้งหรือไม่ มีผู้คนพูดถึงน้ำตกไนแองการาเป็นจำนวนมาก และบางคนเชื่อว่าน้ำตกแห่งนี้เป็นหนึ่งในน้ำตกที่สูงที่สุดในโลก แต่ความจริงก็คือไม่ใช่ น้ำตกเหล่านี้มีชื่อเสียง มีค่า และก็น่าทึ่ง แต่เมื่อพูดถึงความสูงแล้ว ยังมีน้ำตกอื่นๆ อีกเกือบ 500 แห่งทั่วโลก ที่สูงกว่าน้ำตกไนแองการา ลองมาดูน้ำตกแองเจิลในเวเนซุเอลาเป็นตัวอย่างกัน มันสูงกว่า 914 เมตร แต่สิ่งที่ทำให้น้ำตกไนแองการามีความพิเศษเหนือน้ำตกอื่นๆ คือปริมาณน้ำที่ไหลเหนือน้ำตก น้ำตกที่สูงมากมักจะมีปริมาณน้ำไม่มากนัก การรวมกันของน้ำจำนวนมหาศาลและความสูงทำให้น้ำตกไนแองการาน่าทึ่งมาก นอกจากนี้ยังอาจเป็นน้ำตกที่เคลื่อนที่เร็วที่สุดในโลกของเราอีกด้วย แม่น้ำไนแองการาปรากฏขึ้นหลังยุคน้ำแข็งครั้งล่าสุด รวมทั้งลุ่มน้ำ Great Lakes ทั้งหมด ซึ่งแม่น้ำไนแองการาก็เป็นส่วนหนึ่งของลุ่มน้ำดังกล่าว เมื่อ 18,000 ปีก่อนไม่มีน้ำตกที่น่าเกรงขามแห่งนี้ แผ่นน้ำแข็งปกคลุมพื้นที่ทางตอนใต้ของออนแทรีโอ มันมีความหนา 1.6 ถึง 3 กิโลเมตร เมื่อแผ่นน้ำแข็งเคลื่อนตัวลงมาทางใต้ จึงทำให้เกิดแอ่งน้ำใน Great Lakes แล้วหลอมละลายปล่อยน้ำจำนวนมหาศาลลงสู่แอ่ง โดยทั่วไปน้ำที่เราดื่มคือน้ำฟอสซิล มีเพียง 1% เท่านั้นที่ต่ออายุตลอดทั้งปี โดย 99% ที่เหลือมาจากแผ่นน้ำแข็ง คาบสมุทรไนแองการาไม่ได้อยู่ใต้น้ำแข็งมาเกือบ 12,500 ปีแล้ว เมื่อน้ำแข็งละลาย น้ำที่เป็นผลลัพธ์ก็เริ่มไหลลงมาตามแม่น้ำไนแองการา ทะเลสาบอีรีและทะเลสาบออนแทรีโอในเวลาต่อมา ใช้เวลานาน แต่ในที่สุดน้ำก็กัดเซาะหน้าผาและก่อตัวเป็นน้ำตกที่งดงามเหล่านี้ คุณอาจจะสังเกตเห็นว่าแม่น้ำไนแองการามีสีเขียวอย่างน่าอัศจรรย์ สีเฉพาะนี้บอกเราว่าน้ำมีอานุภาพมากเพียงใดเมื่อเกิดการกัดเซาะ ทุกนาทีน้ำตกไนแองการาจะพ่นแร่ธาตุที่ละลายออกมากกว่า 60 ตัน ทั้งหมดนี้เมื่อรวมกับเกลือที่ละลายและหินบดละเอียดแล้วทำให้ได้สีที่สวยงามมาก ผู้คนที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา หรือมากกว่า 1 ล้านคนที่เข้าถึงพื้นที่ดังกล่าวได้ ใช้น้ำของแม่น้ำไนแองการาเพื่อวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการตกปลา น้ำดื่ม ทำกิจกรรมสันทนาการ เช่น ว่ายน้ำ พายเรือ ดูนก ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังน้ำ และอื่นๆ อีกมากมาย สถานีผลิตไฟฟ้าพลังน้ำแห่งแรกในโลก สร้างขึ้นเมื่อปลายศตวรรษที่ 19 และตั้งอยู่ติดกับน้ำตก ไม่นานนักมันก็ประสบความสำเร็จ เพราะผู้คนได้รับไฟฟ้าจากมัน แต่ไฟฟ้านี้สามารถเดินทางได้เพียง 91 เมตร ดังนั้นจึงจำเป็นต้องปรับปรุงบางอย่างที่นั่น นิโคลา เทสลาเป็นผู้หนึ่งที่ยอมรับความท้าทายและทำการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็น เขาค้นพบว่าไฟฟ้าสามารถเดินทางได้ไกล หากใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ ปัจจุบันโรงไฟฟ้าน้ำตกไนแองการาหลายแห่งใช้พลังงานมากกว่า 2 ล้านกิโลวัตต์ โอเค ฉันจะบอกคุณอีกเรื่องที่น่าสนใจนะ ปี 1969 ไม่ใช่ครั้งเดียวที่น้ำตกไนแองการาหยุดทำงาน ย้อนกลับไปในปี 1848 น้ำไม่ไหลเหนือน้ำตกนานถึง 40 ชั่วโมง น้ำตกเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวอยู่แล้ว และเป็นแหล่งพลังงานที่มีประโยชน์สำหรับคนในท้องถิ่น ดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาจะตกใจ ครั้งนี้ธรรมชาติต้องโทษน้ำแข็งที่ปิดกั้นต้นกำเนิดของแม่น้ำไนแองการา ชาวนาอเมริกันเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นมัน วันที่ 29 มีนาคม เขาออกไปเดินเล่นก่อนเที่ยงคืน ในไม่ช้า เขาก็รู้ว่าเขาไม่ได้ยินเสียงคำรามอันทรงพลังของน้ำตก เขารีบไปที่ริมแม่น้ำและยืนนิ่งด้วยความตกตะลึง มันแทบไม่มีน้ำเลย โรงงานและโรงสีต้องปิดตัวลง เพราะโรงงานต้องพึ่งพาน้ำเหล่านั้น เต่าเดินไปมา ส่วนปลาก็ไม่เหลือรอด บางคนไปเดินเล่นที่ก้นแม่น้ำ หยิบสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่หาได้จากที่นั่นไปเป็นของที่ระลึก แต่2 วันต่อมา ในวันที่ 31 มีนาคม ผู้คนก็ได้ยินเสียงอึกทึกจากต้นน้ำมาแต่ไกล มันใกล้เข้ามาและดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมีกำแพงน้ำปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกเขา และสถานที่ท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งมีนักท่องเที่ยวหลายล้านคนมาเยี่ยมชมทุกปี ก็กลับมาเปิดทำการอีกครั้ง มันทั้งงดงาม และท้ายที่สุดก็อยู่ยงคงกระพันตามที่ควรจะเป็น